สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะพามาชมหญ้าเทียมนะครับที่ เพิ่งปูไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลงทรายลงเม็ดยางนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหญ้าเทียมที่เราใช้เนี่ยนะครับ มันจะเด้งสู้มือเลยนะครับ หมายความว่ามันจะตั้งเลยนะครับพอออกมาจากม้วนปุ๊บเนี่ยนะครับพอเราปูไปเนี่ย สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะ เด้งขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับตรงนี้ก็คือดูนะครับยังไม่ได้ลงทรายลงเม็ดยาง แต่ว่าหญ้ามันตั้งขึ้นมานะครับ มันช่วยเรื่องของ แรงนะครับซับแรงกระแทกนะครับ ที่นักฟุตบอลจะ ใส่รองเท้าเนี่ยนะครับ เวลาที่เตะเนี่ยมันก็ซับแรงกระแทกได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราลงทรายลงเม็ดยางนะครับ มันก็จะช่วยอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งหญ้าเทียมที่เราคัดสรรมาให้ทางลูกค้าเนี่ยนะครับเราค่อนข้างที่จะ พิถีพิถันมากนะครับ ในการที่เราจะ คัดสรรหญ้าเทียมขึ้นมานะครับ สักรุ่นหนึ่งที่จะเอามา ขายให้ลูกค้านะครับ อันนี้มั่นใจได้เลยนะครับว่า ผมบอกเลยว่า มันสามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องของ การ save นะครับ ข้อเข่าข้อเท้านะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ การคัดสรรนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดใน ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ลองข้อถ้าสนใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ โทรมาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ผมยินดีให้คำตอบทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ